ส่วนร้านก๋วยเตี๋ยวหมูนายโด่งร้านดังย่านสามแยกปักธงชัยโคราชก็พร้อมเสิร์ฟความอร่อยที่สืบทอดมาจากรุ่นคุณย่าครับ หากใครกำลังมองหาร้านก๋วยเตี๋ยวที่ผสมผสานระหว่างความอร่อยจากสูตรโบราณ แล้วก็บรรยากาศเป็นกันเอง ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูนายโด่งนะครับคือจุดหมายที่ไม่ควรพลาดครับ ตั้งอยู่เลขที่ 555/4 ซอยปักธงชัย 4 นะครับหลังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สามแยกปักตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมา ร้านนี้เปิดให้บริการมานานกว่า 14 ปีแล้ว โดยมีนายชัยวุฒิพงษ์สุวรรณนะครับหรือที่รู้จักกันในนามของนายโด่งวัย 41 ปีเป็นเจ้าของ ความพิเศษของก๋วยเตี๋ยวหมูนายโด่งนะครับอยู่ที่สูตรน้ำซุปที่สืบทอดมาจากคุณย่า ถ่ายทอดจนมาถึงรุ่นหลาน น้ำซุปนี้ก็มีกลิ่นหอม แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อม โดยทางร้านมีเมนูหลากหลายให้เลือกครับ ทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำต้มยำ น้ำใส เส้นเล็กเส้นใหญ่ บะหมี่เกี๊ยว เนื้อหมู ลูกชิ้นหมู แล้วก็หมูบะช่อ นอกจากนี้ก็ยังมีเมนูเด็ดนะครับ อย่างต้มเล้งกระดูกหมูรสแซ่บที่หลายคนนั้นติดใจ โดยนายโด่งเจ้าของร้านเล่าถึงแรงบันดาลใจในการทำก๋วยเตี๋ยวว่า เขาได้รับสูตรน้ำซุปจากคุณย่านะครับ ซึ่งเป็นชาวสุโขทัยทำก๋วยเตี๋ยวขายที่สุโขทัยมาก่อน ตั้งแต่เขายังเด็กสูตรนี้นะครับทำให้รสชาติของน้ำซุปนั้นไม่เหมือนที่อื่น และก็อยากให้คนรุ่นใหม่นั้นได้ลิ้มลองรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์นี้สำหรับเมนูและราคาของทางร้านมีตัวเลือกหลากหลายให้ลูกค้านั้นได้เลือกตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสธรรมดาราคา 40 บาท จะเพิ่มเป็นพิเศษก็ได้ครับ ราคาเพียง 50 บาท เมนูก๋วยเตี๋ยวต้มยำธรรมดาอยู่ที่ 45 บาท พิเศษ 55 บาท ส่วนเกี๊ยวน้ำและบะหมี่เกี๊ยวก็มีให้เลือกทั้งแบบน้ำใสและต้มยำนะครับ เริ่มต้นที่ 45 บาทเท่านั้นครับ นะครับ ทางร้านเนี่ยเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 14:30 น.หยุดทุกวันพุธ บรรยากาศภายในร้านก็เป็นกันเอง เหมาะกับทุกเพศทุกวัยที่จะมาลิ้มรสความอร่อยแบบดั้งเดิม สามารถโทรสั่งหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 093-545-9794 หรือ 096-994-5194 ครับ